สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภาคม เปลี่ยนหลังคาผ้าใบครับ ช่างมาเปลี่ยนหลังคาผ้าใบ ตลาดรถ รามอินทรากมหนึ่งครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ ทีมงาน พาชมรอบๆตลาดรถครับตลาดรถ หลังคากรอบแล้ว ขาดปุ๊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 ดเลยทุกคน พาชมรอบๆครับ ตลาดรถ กมหนึ่ง บรรยากาศครับบรรยากาศ ฟ้าแจ้งจางปางฟ้าแจ้งจางปาง เอาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ตลาดรถรามอินทรากมหนึ่งกมหนึ่ง บรรยากาศบรรยากาศ เต็นท์ผ้าใบเต็นท์ผ้าใบ เต็นท์ผ้าใบ ฝั่งตรงข้ามเป็นเซ็นทรัล รามอินทรา เอาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน